สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ มาแล้ว เกมฮิตติดเกมตอนที่สองร้อยนะจ๊ะ อยากรู้ไหม <laughs> ความจริงอะไรที่ทำให้เราเจ็บน้อยที่สุด ก็ความจริงที่เรายอมรับได้นั่นแหละค่ะ ยอมรับไม่ได้นะคะ ก็ทุกข์มากนะ ถ้ายอมรับได้ก็เจ็บน้อยที่สุดค่ะ เจ็บแป๊บเดียว <laughs> วันนี้ไม่มีไฟล์อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น เปิดคอมมาเมื่อกี้ คอมอัปเดตอีก แต่นิดเดียวนะคะ นิดเดียว <coughs> เจ็บหูไหม ก็แอมใส่ไมค์นะจ๊ะ ก็เป็นช่วงเวลาหาฮิ หาฮิ หาเฮ โอ้ย สิไปใส่นี่ เป็นช่วงเวลาฮาเฮนะคะ ก่อนนอน หกโมงครึ่ง สอง ถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ จันทร์พุธศุกร์ เกมฮิตติดเกมจ้ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ เบิ่งเช็คก่อนมีอิหยังดาวน์โหลดบ่ <laughs> มิดอยู่ มิดอยู่ โอเช่ โอเช่ <laughs> ใส่อีกเครื่องนึงคือสิบ่อนรุดออกมั้งเนาะมื้อนี้เนาะ อืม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  พร้อมแล้ว เดี๋ยวได้ยินเสียงไหม ลืมเช็คเสียง เก้าเก้าบอล เขายังไม่ทักเลย เรายังไม่เห็น เราเพิ่งเปิดคอมนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่นะ แน่ คอมนี่ก็ได้ เอช โอ ทู Mark Alexa นี่หายไปเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ เพิ่งกินไปนะ อืม อืม หนังท้องตึง แป๊บหนึ่งแม่ ขอแต่งตัวแป๊บ แต่งตัวมาเอาแบบจะเด่นนิดนึงนะแบบรวยๆอ่ะทองอ่ะเคลือบทองอ่ะ แต่งตัวยังไงให้เป็นเป้าเด้อ เตปาเตปา ยังมีตัวละครสีทองอยู่นี่หว่าอันไหนวะลืมละ ใช่ ยังจำไม่ได้แล้วว่ามันอะไร ขอเลื่อน ขอเลื่อนครับขอเลื่อน ขอเวลาสักครู่ นี่ไง โอ้ยอย่างจ้าบแม่ดูดิอย่างจ้าบอ่ะ เปลี่ยนสีลมก่อน ลมไม่มีสีทอง อันนี้ไปก็ได้ ไหนแม่เจ๊จุ๊ย มันได้มอง ฮะ ข้าวเสร็จ ไม่นะ ไม่มีอะ
You are the jump leader. Good luck.
ใช่ ทำภารกิจหรือเปล่า หรอ เอ็ม พี หรือเปล่า อิชอิชอิช
Enemy vehicle is nearly done for.
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
คนเยอะนะเกมนะแม่
Time for the mission.
เพียบเลย อืม
Get ready.
ไม่เป็นไร หึ ใช่ ที่มาสตรีทนะแม่แบบโดนบอลจริงตายอ่ะคิดดู หนูป่าแล้ว เบอร์ใส่
We can land here.
หายหายตัวด้วย สุดอ่ะ
Here we go.
ถ้ามันก็แบบขับคอได้นี่แบบคนไม่ต้องมีแล้วสู้กับบอดนี่แหละ บอดมันอย่างโหดอ่ะ ยอมเขาเลย อืมแต่งตัวอย่างจ้าบอะครับ เหลือหลามเลย